ครับ
ไปเริ่มกันที่จังหวัดภูเก็ตนะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลตำบลรัศดาได้รุดตรวจสอบสภาพอาคารทรุดตัวหลังเกิดเหตุเมื่อคืนนี้นะคะพร้อมสั่งรื้อถอนคาดว่าเกิดจากฝนตกหนักต่อเนื่องค่ะ วันนี้ที่บริเวณอาคารห้องเช่าแห่งหนึ่งภายในซอยประยูร 2 ถนนเยาวราชตำบลตลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตหลังเกิดเหตุการณ์ตัวอาคารทรุดตัวพังถล่มเสียหายเนื่องจากฝนตกหนักต่อเนื่องต่อหม้อหักคานทรุดเมื่อกลางดึกของเมื่อคืนที่ผ่านมาโชคดีที่ไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตเนื่องจากผู้เช่าห้องทั้ง 8 ห้องได้มีการอพยพออกจากห้องเช่าไปก่อนหน้านี้แล้วโดยนายพิเชษฐ์ ปานพงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยนายนครินทร์ ยอแสงรัตน์นายกเทศมนตรีตำบลรัศดาและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้เข้าตรวจสอบบริเวณพื้นที่โดยรอบทำการปิดกั้นไม่ให้บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าออกบริเวณดังกล่าวเนื่องจากเกรงว่าดินอาจทรุดตัวเพิ่มอีกถ้ามีฝนตกลงมา
รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตกล่าวว่าเหตุที่พื้นดินแนวราบเกิดการยุบตัวเนื่องจากฝนที่ตกต่อเนื่อง 2 วันนะครับทำให้ดินอ่อนตัวจากนี้ไปจะใช้พรบควบคุมอาคารพ.ศ. 2522 โดยท้องถิ่นเป็นผู้ดูแลอันดับแรกจะออกคำสั่งห้ามใช้อาคารเพื่อเริ่มตรวจสอบอาคารถ้าไม่สามารถซ่อมแซมได้จะสั่งให้มีการรื้อถอนนะครับด้านนายกเทศมนตรีตำบลรัศดากล่าวว่าทางเทศบาลจะออกหนังสือแจ้งต่อเจ้าของอาคารเพื่อให้ทำการรื้อถอนทั้งหมดส่วนมาตรการเยียวยาผู้พักอาศัยนั้นเทศบาลมีมาตรการอยู่แล้วแต่ที่ทราบคือเจ้าของอาคารดูแลลูกบ้านดีให้ผู้ที่พักอาศัยไปพักที่โรงแรมใกล้เคียงส่วนสำหรับการรื้อถอนนะครับจะเร่งทำหนังสือให้เจ้าของรื้อถอนทันทีภายใน 30 วันครับ อยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับเรื่องของการปิดพื้นที่จราจรบนถนนเส้นทางติดเชิงเขาสายหลักป่าตองกำมะลานะครับเนื่องจากเกิดดินสไลด์เป็นวงกว้างนะครับตั้งแต่ช่วงเย็นของวันที่ 19 ตุลาคมที่ผ่านมาโดยขณะนี้ครับอำเภอกระทู้ได้ประกาศปิดเส้นทางดังกล่าวเพื่อปรับปรุงไม่อนุญาตให้รถทุกชนิดผ่านสัญจรได้นะครับรวมถึงไม่อนุญาตให้ประชาชนเดินผ่านโดยเด็ดขาดเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินครับสำหรับอำเภอกระทู้ได้รับผลกระทบเกิดดินสไลด์ 2 จุด จุดที่ 1 ก็คือเส้นทางกำมะลาป่าตองบริเวณเขาคนยักษ์มีเสาไฟฟ้าหักเนื่องจากดินสไลด์ซึ่งได้รับการแก้ไขแล้วรถสามารถใช้เส้นทางได้ตามปกตินะครับส่วนความเสียหายเพิ่มเติมยังอยู่ระหว่างการสำรวจเพื่อให้การช่วยเหลือตามระเบียบต่อไปและจุดที่ 2 ก็คือโค้งสนามยิงปืนทางขึ้นเขาป่าตองก่อนถึงป้ายป่าตองซิตี้ครับ
วันนี้นะคะจังหวัดภูเก็ตโดยนายอำนวยพินสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยผู้อำนวยการสำนักงานทางหลวงที่ 17 นายอำเภอกระทู้นายกอบต.กำมะลาผู้อำนวยการแขวงทางหลวงภูเก็ตได้นำวิศวกรโยธาผู้เชี่ยวชาญด้านการวิเคราะห์และตรวจสอบจากสำนักวิเคราะห์และตรวจสอบกรมทางหลวงลงพื้นที่ประเมินสถานการณ์ดินสไลด์ด้วย นายปรณิกจิตอารีกุล วิศวกรโยธาชำนาญการพิเศษเปิดเผยว่าการแก้ไขปัญหาเร่งด่วนขนาดนี้ต้องทำการตักดินที่ปิดกั้นการจราจรออกไปก่อน จากนั้นจะกลับไปออกแบบแก้ไขแบบถาวรตามหลักวิชาการ ซึ่งการแก้ไขปัญหาดินสไลด์แต่ละจุดจะมีทฤษฎีที่แตกต่างกัน โดยต้องเน้นการจัดการระบายน้ำให้มีประสิทธิภาพ เสริมความมั่นคงของคันดิน และคืนสภาพให้เชิงลาดมีความมั่นคงแข็งแรงตามความเหมาะสมของแต่ละพื้นที่
ขณะที่นายยุทธนาพิทักษ์ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงภูเก็ตก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่าการแก้ไขปัญหาดินสไลด์แบ่งเป็น2ระยะคือระยะเร่งด่วนซึ่งขณะนี้กำลังปรับพื้นที่กำจัดสิ่งกีดขวางเพื่อให้ประชาชนสามารถสัญจรได้ตามปกติเมื่อเคลียร์พื้นที่เสร็จแล้วครับประชาชนก็สามารถใช้เส้นทางได้ทันทีขณะที่การแก้ไขปัญหาในระยะยาวต้องประเมินการสไลด์ของดินก่อนซึ่งต้องใช้งบประมาณและระยะเวลาในการดำเนินการทางนี้กรมทางหลวงได้ส่งผู้เชี่ยวชาญด้านการวิเคราะห์และตรวจสอบรวมถึงนักธรณีวิทยามาสำรวจวิเคราะห์ประเภทหินที่ภูเขาเพื่อแก้ไขปัญหาให้ถูกต้องตามหลักวิศวกรรมต่อไปครับ
มันมี2 step นะครับ step ขั้นแรกก็คือเราต้องคืนสภาพเพื่อให้การสัญจรเป็นไปได้ตามปกติก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นขั้นตอนที่2ก็จะเป็นการทำแผนโดยอิงหลักวิชาการอย่างดร.ประดิษฐ์พูดถึงว่าเราจะใช้ทฤษฎีไหนมาใช้ได้แต่จุดก็แตกต่างกันนะครับ เมื่อออกแบบมาก็จะประมาณราคาได้ เมื่อประมาณราคาได้ก็จะของบกลางไปนะครับ ของบกลางถ้าได้งบประมาณมาก็ดำเนินการก่อสร้างไปตามจุดๆซึ่งน่าจะไม่เกิน120วันต่อจุดหลังจากที่ได้งบประมาณมานะครับ
ส่วนด้านเจ้าหน้าที่ชุดสำรวจแขวงทางหลวงภูเก็ตได้ใช้เครื่องมือขุดเจาะลึกลงไปใต้ชั้นดินประมาณ 2 เมตรจำนวน 4 จุดบริเวณที่มีดินสไลด์ไหลทางถนนสายป่าตองกระทู้ซึ่งขณะนี้ยังไม่เปิดให้รถทุกชนิดสัญจรผ่านได้โดยเมื่อได้ตัวอย่างดินแล้วได้ส่งไปตรวจสอบทางห้องปฏิบัติการเพื่อทดสอบความแข็งแรงของชั้นดินก่อนที่จะมีทีมผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมแขวงทางหลวงจะได้มีการประเมินว่าชั้นดินและถนนที่เหลืออยู่มีความปลอดภัยพอที่จะเปิดเส้นทางสัญจรได้หรือไม่ก่อนจะหาแนวทางซ่อมแซมถนนต่อไปเนื่องจากเส้นทางดังกล่าวนั้นเป็นเส้นทางหลักระหว่างตัวเมืองภูเก็ตกับหาดป่าตองนายณรงค์ วุ่นซิ้วผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตซึ่งลงพื้นที่ตรวจสอบการขุดเจาะครั้งนี้ให้สัมภาษณ์ว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือการคำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชนและนักท่องเที่ยวซึ่งเป็นผู้ใช้เส้นทางจึงยังจำเป็นต้องปิดเส้นทางไว้ก่อน
ตอนนี้เราเนี่ยหนึ่งคำนึงถึงความปลอดภัยมาก่อน เพราะว่าถ้าเกิดอะไรแม้แต่นิดเดียว เราก็ มันไม่ดีต่อภาพลักษณ์ของเรา แล้วก็เราต้องดูแลคนของเราให้ดีที่สุดครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ต้องดูจนกว่าจะมั่นใจที่สุดก่อน และที่การที่สองเราจะทำไงที่จะ แก้ในเรื่องของตรงนี้ให้สามารถใช้การได้ชั่วคราวก่อนโดยเร็วที่สุดเพราะในช่วงนี้ต้อง ขออภัยในความไม่สะดวกทั้งหลายทั้งปวงนะครับสำหรับผู้ที่เกี่ยวข้องที่ต้องใช้เส้นทางตรงนี้ไปก่อน เพราะว่า หนึ่งความปลอดภัยสอง ถ้า มีผู้คนมาเยอะบางทีการทำงานของเจ้าที่อาจจะไม่สะดวกเพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องคิดว่าใช้เวลาไม่นาน แต่ตอนนี้เราต้องรอให้ฝนหยุดตกก่อนแล้วรอให้สถานการณ์ของดินสไลด์นี่ให้ยุติก่อนให้คลี่คลายก่อนแล้วทุกฝ่ายจะได้ลงมือทำงาน
ในเบื้องต้นนะครับวิศวกรโยธาและคณะได้ตรวจดูสภาพพื้นดินที่สไลด์มีความเห็นว่าพื้นที่ดังกล่าวอยู่ในสภาพเสี่ยงสูงที่อาจเกิดอันตรายจากดินสไลด์ขึ้นอีกนะครับเนื่องจากพื้นดินน่าจะเป็นดินที่มานำมาถมเพื่อก่อสร้างถนนประกอบกับด้านล่างยังคงมีน้ำไหลกัดเซาะจากฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องจึงยังไม่ปลอดภัยสำหรับการสัญจรนะครับทางนี้ขอให้ประชาชนที่จะเดินทางไปในพื้นที่ป่าตองเลี่ยงไปใช้เส้นทางจากฝั่งกะตะกะรนถึงป่าตองและสายกำมะลาถึงป่าตองไปก่อนพร้อมทั้งวางแผนการเดินทางโดยเผื่อเวลาเพิ่มขึ้นด้วยอย่างไรก็ตามขณะนี้เทศบาลเมืองป่าตองและกลุ่มจิตอาสาต่างๆได้จัดรถให้บริการประชาชนฟรีด้วยครับ ส่วนการช่วยเหลือฝั่งน้ำท่วมนะครับนายอนุภาพรอดขวัญยอดระบำรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่าที่จังหวัดภูเก็ตเกิดฝนตกมาอย่างต่อเนื่องทำให้เกิดน้ำท่วมขังในหลายพื้นที่ลุ่มต่ำนะครับขณะที่บางส่วนตอนนี้ระดับน้ำลดลงจนเข้าสู่ภาวะปกติแล้วแต่ในพื้นที่อำเภอถลางยังคงมีพื้นที่ถูกน้ำท่วมขังอยู่บริเวณรอยต่อของ3ตำบลก็คือตำบลศรีสุนทรตำบลเทพกษัตรีและตำบลเชิงทะเลครับระดับน้ำยังขังสูงหน่วยงานต่างๆได้เข้าไปเร่งช่วยเหลือเพื่อให้กลับเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็วครับ
โดยได้ร่วมกับทางรองผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรของจังหวัดภูเก็ตนายอำเภอถลาง ผู้นำท้องถิ่น ผู้นำชุมชนและสมาชิกอส.ลงพื้นที่ในการเยี่ยมเยียนให้กำลังใจชาวบ้านผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่บ้านโคกตะโนด หมู่ที่ 6 ตำบลเชิงทะเล มอบอาหารน้ำดื่มเครื่องใช้ที่จำเป็นให้กับชาวบ้าน พร้อมเร่งหาทางระบายน้ำออกจากพื้นที่ให้ได้โดยเร็ว แต่มีอุปสรรคเพราะยังคงมีฝนตกต่อเนื่องนะคะ ก็ต้องเป็นกำลังใจนะคะให้กับเจ้าหน้าที่รวมไปถึงชาวจังหวัดภูเก็ตด้วยนะคะ แล้วก็เส้นทางต่างๆเนี่ยที่บอกว่าถ้าไม่จำเป็นตรงนั้นก็ต้องเลี่ยงนะคะใช้เส้นทางอื่นนั่นเองค่ะ
ครับ